ตอนนั้นมันแบบต้องสู้ชีวิตยังไงกับแดด
ครับ คือตอนนั้นอ่ะ ผมต้องออกไปพายเรือกลาง เขาเรียกว่าน้ำกร่อยปะที่มัน
ทะเล
ทะเลน้ำกร่อย
เป็นน้ำจืดกับ
อ่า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 
เป็นทะเลน้ำกร่อยครับ แล้วคือพอเราอยู่กลางทะเลแล้วมันเป็นเรือแบบโบราณ
เออ
เราไม่มีที่เพราะเรามีโดรนด้วย เราไม่มีที่ที่จะเอากันแดดออกไปทาเลย
อ่า
เราก็ปกป้องกันเองอยู่ตรงนั้น
ปกป้องกันเอง
มันก็เลยเกิดการไหม้ของแขนเพราะว่าชุดผมมามันเป็น
แขนสั้น
เสื้อเชิ้ตแล้วพับแขน
เออ
ซึ่งทุกวันเนี้ย
ก็ยังไม่เท่ากัน
คนอาจจะไม่รู้สึก แต่ว่าจริงๆ นี่คือยังไหม้อยู่
อ่า
คอก็ไหม้
นี่ไม่หรอก
ใช่
ไม่เลยนะ
กันแดด
ผิวจริง
จริงๆมันไหม้แล้วมันมีผลกระทบยังไงบ้างต่อ
อันนี้คือ ซ้ำลงแล้ว
มันก็รู้สึกว่าหน้าเราลอยอะครับเอาตรงๆแต่ว่าคือพอเวลาคอมันดำแต่ว่าหน้ามันเท่าเดิม
เออเออเออ น่าร้อย
คือหน้าเราผมก็แปลกเหมือนกันว่าหน้ามันไม่ดำขึ้นแต่ว่าคอดำ
เออ
ก็คือคล้ายๆเหมือนใช้แป้งผิวเบิร์นเหรอ
เออ
ลอง
รู้จัก
ผมใช้เบอร์เดิมนะครับ
เออ
ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์
อ่า
ไปถึงแป้งเลย
คือกันแดดก็เอาไม่อยู่เนี่ยเหรอแดดโอ้โหแรง
ใช่เอาไม่อยู่จริงครับมัน
แล้วตอนนั้นมัน
มาก
ร้อนมากแล้วก็นี่ยังไม่ทันหายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันต่อแล้วครับ
โอ
มันมีแส้บไหมต่อเวลามันโดนแล้วมันแบบพอมันออกเข้ามาในที่มัน
แสบ
ผิวผมมันแปลกมากเลยคือมันลอกน้อยด้วยครับปกติมันน่าจะกลายเป็นแผ่นๆแต่ว่า
อ่า เออเออเออ
อันนี้คือก็
ได้ไหม
ไม่ค่อยลอกแล้วก็ดำนานด้วยครับ ใช่
มันถึงแบบ
ถ่ายละคร
ไอ้นี่ไหมลอก
เป็นขุย
ลอกเป็นขุยแต่ว่าไม่ได้ลอกเหมือนที่เขาลอกกันเป็นแผ่นๆ
อืม
คือถ้าลอกเป็นแผ่นๆน่าจะหายไวป่ะมีคนบอก
ใช่ใช่
ใช่
ไม่งั้นพี่ถามมันมีผลต่อการ continue ถ่ายฉากต่อไปไหม
สุด
สุดๆมัน
<laughs> ไม่มีความลับอะไรเลย
ๆเรามี makeup ที่เลิศอยู่
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ตากล้อง DP เราเก่ง
อ๋อ
ทุกคนพร้อมช่วยเหลือเพราะว่ารู้ว่าทุกคนหนักหมด
ต้องใช้ไฟช่วยไหมครับต่อ
เออ
ใช่ ถ้าเป็น insert มือก็ ไฟ
อีกเรื่องหนึ่ง
เต็มอะครับต้องอัดเต็ม
โอ้แสดงว่าพรุ่งนี้ก็ต้องรับมือกับ
นี่
พรุ่งนี้เราจะไปทะเลต่ออีกครับ
แดด อ่า
แผลเก่ายังไม่หาย
แพ้แพ้
ใช่แต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะ1 ใน
โอ
100 รอได้เลยครับ
้
แล้วผู้จัดปลอบใจยังไงช่วย ยังไง
ใช่ผู้จัดได้ช่วยปลอบประโลมเราไหมคะ
โอ้ยจริงๆเวลาเขามาเชียร์เราที่กองเราก็ปลอบใจแล้ว จริงๆ
<laughs>
เขามีบอกอะไรไหมเพราะเห็นพระเอกผิวไหม้ขนาดนี้
เขาก็สงสารแหละสงสารจริง
เออเออ
แต่ว่ามันแก้มทำอะไรได้ไม่ได้หรอกใช่
จริงๆต่อเป็นคนเขาเรียกนะรักผิวแค่ไหนเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างขาวทั้งตัว
เอาจริงป่ะผมรักแต่ดูผมแบบถ้าเพื่องาน
อืม
เต็มที่
ผมก็ดูแลกได้หมดแบบ แต่จริงๆถ้าแบบในพรีเซนเตอร์ผมนอกจากกรุงเทพ นอกจาก KrungthaiAXA แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ช่วยดูแลผม
เออ
ก็คือ SPF อะไรอย่างนี้เข้าได้ใช่ไหม
ยังมีที่ว่าง
เออ
SPF
กันหนมกันแดด
50
กันดงกันแดดได้หมด
สุดๆครับ
พร้อมประโลมใช่ไหมครับคุณ
พร้อมพร้อมอาบ
พอกัน
ผิวผมพร้อมลงมากๆ
เออ
เออ
แล้วพรุ่งนี้ที่จะต้องไปลุยแดดใหม่นี่เตรียมตัวยังไงไปเพิ่มพิเศษยังไง
<laughs> พร้อมไหมคะ
ก็จริงๆก็เตรียมแล้วแต่ถ้าลูกค้าไหนจะเข้าอีกเข้าเลย
อันนี้เรียกลูกค้ากันแดดอยู่นะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
จริงๆพอถ่ายใกล้จะจบแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเราถ่ายได้ช้า
อืม
แต่พอวันที่เนี่ยโค้งสุดท้ายจริงๆอีกไม่เกิน2 วีคจบแล้วแน่นอน ใจหาย
ใช่ค่ะ
ใจหายกันทั้งทีมทั้งพี่ย่าทั้งทีมแบบเพื่อนๆนักแสดงในกองอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้วทุกโปรเจกต์เวลามันนานนะครับมันผูกพันหมดแหละคือทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดแล้ว
เออ อืม
มันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราต้อง keep ไปไหนมาไหนด้วยกันหรอกแต่สุดท้ายแล้ว มันชัวร์ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะเราแบบไม่ใช่คนไม่รู้จักกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะในส่วนของผู้จัดเขาก็สู้เต็มที่เพราะทั้งอากาศเปลี่ยนร้อนนู่นนี่นั่นเขาทำทุกอย่างเพื่อ
ผมพูดจริงว่าการที่กองนี้มาเปิดในปีที่อากาศเป็นแบบนี้
เอออย่าบอกอะไร
<laughs> อยากบอกอะไรเขา
ผมกล้าพูดเลยว่าเชื่อผมเถอะ
เออ
ทุกคนน่ะเขาหลุดเกินคำว่าเต็มที่ไปแล้ว
มันจะมา
เออ
มันมากกว่าเต็มที่จริงๆครับเพราะว่า
เออ
เราเจอช่างกองทั้งช่างไฟรวมถึงหน้าที่อื่นที่
ใช่
heat stroke ในกองเลย
อ่าใช่ใช่
ซึ่งแบบสุดท้ายแล้วมาตรการมันก็ต้องมากขึ้นอ่ะแล้วแบบแต่ถามว่าไม่ถ่ายได้หรอก็ไม่ได้อีกแฟนๆก็รออยู่อีกทุกคนคิดถึงคนดูหมดทุกคนรู้สึกว่า
เออ
อะไรก็ได้แต่ทุกคนต้องไม่ได้ดูมันช้าลงอย่างเช่นแบบทุกคนบางคนบอกว่าโอ้ยปีหน้าแน่ใจเย็นๆเราเต็มที่อยู่
เออ เออ
ถ้ามันปีนี้ได้เราก็อยากปีนี้แน่
โอ
อย่างพรุ่งนี้ทะเลที่ไหนภาคกลางภาคตะวันออก
้
ค่อนไปทางใต้
โอ้โห
อ๋อ แต่ไม่ใช่ที่เดิม
แต่ใต้ไม่ลึก
อ่า
อ่า
ใต้ตื้น
ได้ตื่น
อ่าโอเค
ประจวบ
ๆครับ
ที่แน่ๆแดดแรง
แดดแรงเตรียม แต่ไม่คิดว่าไม่แรงเท่าครั้งรอบหลัง
ก็ อ๋อเท่าที่ถาม location มาไม่แพ้กันแน่นอนครับ
เอา
เพราะว่าผมก็มีการต้องเตรียมตัว
เออ
แล้วก็ได้ถามถึง
เออ
ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นเลย
อากาศ location เพราะเราคิดว่าแบบหุ้ยร่นมาตั้งเยอะ
เออ
อากาศดีขึ้นแน่เลยเขาบอกว่า
แต่ก็เปล่าเลย
อากาศเท่าเดิมครับผม
โอ
จริงๆอันนี้คือการทำงานที่สุดเลยมั้ย
้
ที่มันต้องท้าทายกับระบบธรรมชาติ
จริงๆผมว่าในแง่อากาศร้อนสุดจริงๆครับแต่ว่ามันไม่ได้ผิดที่แค่
ให้แม่ไปใส่กระโปรงนะ
costume ที่เราเจอผมว่ามันคือสภาพอากาศที่สุดท้ายเราก็เลยยังรณรงค์แหละว่าช่วยเถอะ
โอ้ใส่แล้วสีแดง
ร้อนจนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วถ้าออกมาก็คือจิ้นกับพี่ย่าแน่นอน
เอาจริงป่ะที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากๆกับพี่ย่าเพราะว่าใครที่ตามผมตามงานผมมา
อ่า
ผม ชอบทำงานแนวนี้มาตลอดคือการที่แบบสุดท้ายแล้ว ผมกับพี่ย่าทุกคนจะเห็นว่าเราขายงานกันจริงๆเราขายสิ่งที่เราตั้งใจทำมันอย่างสุดหัวใจจริงๆส่วนอะไรที่มันจะเกิดขึ้น
อืม อืม
เราเชื่อมั่นว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของมันแล้ว
อ่า
เราเชื่อว่าคนที่รู้สึกตามโดย คนที่รู้สึกตามเราได้เขาจะมีสติ แบบหมายถึงว่าเขาสุดท้ายแล้วอ่ะ ทุกคนมีชีวิตของตัวเองอ่ะ
เออเออ
แล้วผมก็เคารพชีวิตทุกคน
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาเนาะจากการแสดงล้วนๆเนาะ
ใช่เอาจริงผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงๆนะที่อยากให้ทุกคนรอดูครับ
เออ เออ
แล้วนี่ผมก็ไม่ได้กลับมา ช่วยงานที่3นานมากๆนี่ก็เป็นแบบอีกครั้งหนึ่งที่
อืม
ฝากด้วยนะครับ
อุ้ยภูมิใจช่องสามภูมิใจเออ
ฝากเชียร์พวกเราด้วย
อ่ะอีกหนึ่งคนสนิทของเราค่ะพี่แอฟตอนนี้เขาดูแบบว่า in love มากค่ะคุณต่อขาเออแซวเขาไป
ครับ
มันหยุดไม่อยู่
บ้างหรือเปล่าคะคุณ
เขาอาจจะ
แล้วอ่ะ
in love ผม in work อยู่ครับ
โอ้
เลยอาจจะ
ไม่
ไม่หมายถึงว่าคือเราไม่ได้ follow จริงๆเพราะว่า
เออ
อืม
ตอนเนี้ย เอาจริงพี่เหรียญเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากพูดถึงโปรเจกต์นี้แต่ว่า
อืม
คือการุญยฆาตรอผมอยู่
เออ
ผมจำเป็นจะต้องรีบ
อืม
โฟกัสมันเยอะ
โฟกัสให้
อ่า
นะเออเออเออ
ใช่ ใช่
แหม่
ปล่อยให้พี่เขานำหน้าไปก่อนเลยใช่ไหมคะเรื่อง
แน่ใครจะบอกว่า
in love
พาผมออกได้ผมไม่ออกหรอก in work ครับ in work in work
เออ
อ่ะเราในฐานะผู้เป็นกุมความลับเขามานานไงเขาเปิดตัวมาแล้วแบบเออสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ท้ายก็ชีวิตคนทั่วไปครับหมายถึงว่าทุกคนมีชีวิตของตัวเองแล้วเราก็
เออ
อืม
เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เออ
ดีใจไปกับเขา
เออ
อืม
แล้ว ก็ ไม่ว่าเขาจะดีใจหรือเสียใจเราแค่ร่วมไปกับเขา
เออ
ไม่ต้องไปเกินเขาอ่ะ
อืม
เออเออ
คือผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะพอดีสุดในการที่
อืม
เราอยู่ด้วยกันแล้วเราน่าจะยิ้มให้กันไปได้ตลอด
เออ
อื
ใช่
ม
โอเค
เขา in love จริงเหรอ
in work in work in work
In work ไง
อยู่ love you love you
in work in work
เป็น meet กันจริง
ธนภพ in work นะครับ
เอ้ย
ได้แฮชแท็กใหม่แล้วเหรอ
ธนภพ in work
Wait for support อยู่
เออ
<laughs> โอเค
เดี๋ยว in work เสร็จค่อย in love ทีหลังอย่างนี้เหรอคุณยังไง
ใช่
อ่าโอเคค่ะ
เออโอเคขอบคุณค่ะพี่ต่อ
Welcome to Star Society.